ด้วยนะครับคุณกำลังรับชม gunzagame Tv แล้วอยู่อยู่กับเกมเอ่อเตะฟุตบอลแล้วกันนะทีมผมชื่อทีมว่า Thailand หรือเปล่าวะ น่าใช่นะ วันนี้ วันนี้ถามทำไมเออวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการซื้อตัวนักเตะนะครับ ซื้อตัวนักเตะไม่ต้องแบบว่าเล่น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 ไปเรื่อยๆแล้วมันขึ้นมาให้ซื้ออะไรเงี้ยเราไม่ต้องครับไม่ต้องเนี่ยเข้าตามผมเลยเข้าตรงนี้โอเคครับแล้วกดเข้าตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยโอเคเราก็กดไปเลย รอสักครู่ครับนี่ไงครับแล้วมันก็จะมีนักเตะให้ซื้อครับอย่างเช่นลุยส์ ซัวเรสอ่ะ อ่ะโดนโดกซื้อไปแล้วโอเค เนี่ยลุยส์ ซัวเรสกาเลเบลมีหมดครับ โอเค คลิปนี้ก็ เดี๋ยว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 แป๊บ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  โอเค อันนี้ผมก็จะมาฝึกซ้อมให้ดูแล้วกันนะนี่เมสซี่ครับเนย์มาร์กับคริสเตียโนโรนัลโดครับโอเคครับ นะครับ เริ่มมา สมมุติเนย์มาร์ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยจังหวะเงี้ยสับขาหลอกง่ายพอยิงครับยิงแบบว่าอะไรล่ะ โหดครับ ดูครับเดี๋ยวลองส่งให้เนี่ยเห็นไหมครับยิงครึ่งหลอดครับโอ้โหดูประตูเดี๋ยวกับฟรีได้เช็ค ยิงแม่งโอ้โหฟรีได้เช็ค โอ้ยไม่ใช่ฟรีได้เช็คทำไมมันเหนียวจังวะอ้าว เอ้ย โอ้ยเปิดเนาะ อือ อือเนย์มาร์บอลเล่เรียบร้อยครับนี่ครับเนย์มาร์ครับ พระเอกของเรานะครับพระเอก อืม เออ เนย์มาร์โอ้ยไอเวน ขอขอขอจังหวะนี้กูขอ อืม ฟังอู้จักรยานอากาศครับพี่น้องเห็นไหมโอ้โหจักรยานอากาศโอ้โหจักรยานอากาศดีใจจนพูดไม่ถูกเยส สวยครับจักรยานอากาศลูกเมื่อกี้ โอ้ ถอยก็คริสเตียโนโรนัลโดโอ้บอลเล่โอ้โหบอลเล่ติด ไปเปิดไมค์เปิดไมค์เพื่อนเอ้ยเปิดไมค์บอกโอ้เมสซี่ครับจักรยานอากาศส่งบอลโอ้โหครับจังหวะนี้โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้เอาจังหวะนี้แล้วกัน ขอจักรยานอากาศโชว์เพื่อนบ้านโอ้โหข้ามคานชิบหาย อืม อืม เรียบร้อย สวยครับอืมจักรยานอากาศแม่งไม่ใช่เดี๋ยวมันโขกกลับหลังนี่ อืม อ๋อ เจอโขกโอ้โห ได้เตะมุมอีกครั้ง อืม ไม่ เดี๋ยวนะยับหวะนี้เรียบร้อยครับจังหวะนี้ อืมเดี๋ยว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  ดีเทค เทคเทคเอาเทคเทคเทคเอาเทคเทคกัปตันทีมอู้เรียบร้อยกัปตันทีม โอเคครับ หลังจาก test นักเตะนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมา cast อะไรในเกมอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเช่น คุณอยากซื้อนักเตะคุณก็รู้แล้วเออผมจะเข้าใหม่ให้ดูแล้วกันเออโอเคนี่แล้วก็กดตรงนี้เข้านี่โอเค ก็รอมันโหลดนะครับโหลดเสร็จปุ๊บคุณจะเลือกซื้อแต่ว่าอย่างเช่นหลุยส์ ซัวเรสคุณก็เอาไปเลยคุณก็กดตรงนี้ซื้อเพื่อซื้อนะผมผมตังค์ไม่พอแล้วคุณคุณกดแล้วมันก็จะมีคำว่าโอเค แล้วคุณก็กดโอเคครับโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่า อย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ แต่ถ้าชอบครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ